อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สมาชิกในเพจนะครับ วันนี้ผมโค้ชโจ๊กนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับการ ใช้ นะครับสิทธิ์การโอน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของการประกาศใช้ค่าลดหย่อนการค่าธรรมเนียมการโอนนะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ได้ไปโอนจริงมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้โฉนดใบเสร็จนะครับ เพิ่งไปโอนมาเมื่อเช้านี้นะครับ เพิ่งไปโอนมาเมื่อกี้นี่นะครับ ก็เลยได้คุยกับเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ ว่าก็เลยปรึกษา ว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับสำหรับการ ใช้สิทธิ์การลด ค่าธรรมเนียมการโอน แล้วก็ค่าธรรมเนียมการจดจำนองนะครับ มีข้อไหนไม่ให้ใช้บ้างนะฮะมีข้อไหนมีข้อไม่ให้ใช้ด้วยนะ <laughs> อ่านะครับ ก็สวัสดีทักทายนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้นะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ ไหนๆได้ไปโอนกรรมสิทธิ์แล้วนะครับ ผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เมื่อเช้านี้ได้ไปโอนที่ดินมานะครับ ก็ โอนโอนสิทธิ์นะครับ โอนสิทธิ์ทั้งบ้านที่ดินได้หมดนะครับ ลดค่าธรรมเนียมการโอนได้หมดนะครับ สำหรับการโอนสิทธิ์โอนกรรมสิทธิ์นะครับ ที่ดินหรือบ้านพร้อม ที่ดินนะครับ ใช้การลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนได้หมดเลยนะครับ ใช้สิทธิ์ได้นะครับ ใช้ไม่ได้กรณีที่ ราคาประเมินหรือราคาซื้อขายเกินสามล้านบาทนะครับ ก็จะไม่ได้ใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับ และนะครับและถ้าโอนจดจำนองอย่างเดียวได้ไหมนะครับ เมื่อเช้าก็เลยสอบถามแล้วนะครับว่า จดจำนองอย่างเดียวนะครับ ใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นโอนขายพร้อมนี้ได้นะครับ ต้องโอนขายพร้อมจดจำนองถึงจะใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับ จดจำนองอย่างเดียว นะครับ ก็ ยังเป็น สอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามปกติอยู่นะครับ จดจำนองอย่างเดียวใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นโอนขายและจดจำนองในคราวเดียวกันนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นประสบการณ์นะครับ เอาไว้เป็นการวางแผนในเรื่องของค่าธรรมเนียมการโอนนะครับ ผมก็ไปโอนมาเมื่อเช้านะครับ ใช้ ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดธันวาหกห้านะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะ น่าจะต่ออีกสักปีหนึ่งแหละ ผมคาดการไว้อย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมโฉนดไว้นะครับ เตรียม การโอนไว้นะครับ เตรียมบ้านพร้อมที่ดินไว้ โอนที่ดินอย่างเดียวก็ใช้ได้นะครับ โอนบ้านพร้อมที่ดินก็ใช้ได้ แต่มีเงื่อนไขว่า จะต้องไม่เกินสามล้านบาทนะครับถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่าโอนที่ดิน ต่ำกว่าสามล้าน แต่จดจำนองกับแบงก์ เกินสามล้านนะครับ ก็ใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีไม่เกินทั้งสองอย่างทั้ง ค่าโอนทั้งค่าจดจำนองนะครับ เป็นประโยชน์ไหมนะครับ ปกติล้านหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เหลือล้านละพันนะครับ ตอนนี้ ปกติแล้วไปโอนที่ดินทีนึงก็จ่ายกันหลักแสนนะครับ ไปของผมเนี่ยปกติโอนบ้านให้ลูกค้าทีนึงก็จ่าย รวมค่าจดจำนองรวมธุรกิจธุรกิจเฉพาะแล้วนะครับก็เกือบเกือบแสนนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อเช้านี้ไปก็ สี่พัน นะครับจบแล้วบ้านหลังหนึ่ง นะครับพอโอนก็จากจากหลักแสนที่เราต้องจ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เหลือหลักพันแล้วนะครับ สี่ห้าพัน ก็จบแล้วนะครับ ก็ทักทายทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาผมไม่ค่อยได้มาไลฟ์นานเลยนะครับกำลัง เตรียมที่ดินนะครับกำลังปรุงที่ดินแบ่งที่ดินนะครับแบ่งแยกที่ดินรังวัดนะค่อนข้างจะใช้ ใช้กำลังสมองค่อนข้างจะเยอะนะครับในการวางผังที่ดินในการออกแบบ ที่ดินให้ออกมาแล้วให้มันใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ ต้องดูทุกอย่างเลยนะครับดูพรบจัดสรรเกือบจะทุกมาตรานะครับ มีคนคิดถามมาว่า มีภาษีการโอนไหมครับเมื่อก่อนคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็คิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ ภาษีการโอนใช่ค่าธรรมเนียมการโอนนะครับอันเดียวกันค่าภาษีอปทนะครับอันเดียวกัน จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตอบคุณคมคิดนะครับ มีใครมีสงสัยก็ถามมาเลยนะครับก็จะเคลียร์ให้นะครับเมื่อเช้าก็ได้เข้าไปนั่งคุยกับเจ้าพนักงานที่ดินแล้วนะครับถึง หลักการที่จะใช้งานจริงๆใช้ในทางปฏิบัติว่าเราใช้งานกันยังไงนะครับปกติ มีคำถามก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อาจจะไม่ได้มาไลฟ์สดแต่ถ้าใครมีประเด็นตรงไหนก็ทักทายส่วนตัวได้นะครับสอบถามได้นะครับ ก็คือ ยุ่งยุ่งอยู่กับการวางผังโครงการนะครับสองสามสองสามที่นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ผมได้คาดการไว้แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะต้องมีแน่นอนนะครับผมคาดการณ์ตั้งแต่โควิดใหม่ๆนะครับว่าสถานการณ์การลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันจะต้องมีนะมันต้องเกิดนะครับเพราะว่าเสาหลักเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับเสาหลักมีสี่อย่างนะครับเสาหลักเศรษฐกิจเรานะครับ มีการท่องเที่ยวนะครับมีการส่งออกนะครับ มีอสังหานะครับ คือแล้วก็มีการใช้จ่ายภายในประเทศนะครับ คือถ้าจะกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ต้องกระตุ้นที่สี่จุดนี้นะครับ คือการที่จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนภายภายในประเทศนะครับก็ต้องเลือกกระตุ้นที่สี่อย่างนี้ ซึ่งรัฐบาลก็ได้พยายามกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวแล้วนะครับแต่มันก็ไม่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะไปช่วยยังไงมันก็กระตุ้นไม่ขึ้นนะครับ กระตุ้นส่งออกก็ส่งออกไม่ได้นะครับกระตุ้นภาคส่งออกก็ไม่ไหวนะครับ ก็เหลือไม้สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการกระตุ้นที่อสังหานะครับ เรียกว่าฉีดยาแรงเข้าเส้นเลยนะครับ เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องเลือกใช้ผมคาดการมาล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่ามันจะต้องมีนะครับ แต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเอง นะครับ แล้ววันนี้มันก็ ผมก็เตรียมโฉนดรอนะครับ รอโอนรอ ถามว่าจากปกติไปจ่ายค่าโอนทีเป็นเป็นแสนนะครับ ตอนนี้ไปจ่ายหลักพันเนี่ยครับ มันก็ มันก็ลดหย่อนได้เยอะนะครับ เฉพาะค่าโอนนี่ก็ โฉนดร้อยกว่าใบที่ถืออยู่ในมือนี่ เฉพาะค่าโอนนี่ก็หลักสิบล้านแล้ว <laughs> เฉพาะค่าธรรมเนียมนะครับ ประโยชน์ที่มันจะได้จากนโยบายตรงนี้นะครับ ก็คาดการไว้ล่วงหน้านะครับ พอเรารู้ รู้ว่า รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่รู้นะครับ ไม่ใช่เรารู้ว่าทองจะขึ้น เราไม่รู้ว่าน้ำมันจะขึ้นเนี่ยครับ ไม่รู้เรารู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือเตรียมตัวรับนะครับ ถ้ารู้ว่ามันจะเกิดในทางลบ เราก็เตรียมรับแรงกระแทกนะครับ หาภูมิต้านทาน แต่ถ้ารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในทางบวกนะครับ เราก็เตรียมรับในเชิงบวกนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในเชิงบวก ผมก็เตรียมที่ดินไว้เยอะๆนะครับ หาที่ดินไว้นะครับ จะได้โอนให้ลูกค้าได้แบบ ค่าธรรมเนียมการโอนจะได้ไม่แพงมากนะครับ ก็ ถึงวันนี้นะครับ ก็เตรียมโอนนะครับ ในมือก็เกือบจะถึงร้อยใบแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ แบ่งไว้ นะครับ ก็ทักทายทุกท่านนะครับ ผมก็มาแชร์ประสบการณ์ให้นะครับ คุณสุกัญญานะครับ ดวงศรีแก้วนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่า สำหรับค่าธรรมเนียมก็มันมันลดได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่า ตัวที่จะลดไม่ได้จริงๆก็คือถ้าซื้อขาย ถ้าจดจำนองอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีการโอนขายโอนกรรมสิทธิ์ แล้วก็จดจำนองในคราวเดียวกันนะครับ คนละวันก็ไม่ได้นะครับ โอนวันนี้แล้วพรุ่งนี้มาจดจำนองอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ คือมันต้องซื้อขายแล้วก็โอนในคราวเดียวจดจำนองในวันเดียวกันนะครับ ถึงจะใช้สิทธิ์นี้ได้ จดจำนองอย่างเดียวใช้ไม่ได้นะครับ หรือมีอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นจดจำนองสามล้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ แต่ซื้อขายกันแค่ซื้อขายกันหนึ่งล้าน แต่ไปจดจำนองกันสามล้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เข้าเงื่อนไขซื้อขายและจดจำนองในวันเดียวกัน แต่ยอดมันเกินสามล้านก็ใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้นะครับอ่าอันนี้ให้ไปวางแผนไว้นะครับสำหรับการเตรียมที่จะโอนให้ลูกค้านะครับ ถ้ามีคำถามก็พิมพ์เข้ามานะครับ ผมก็ช่วงก่อนกินข้าวเที่ยงนะครับ ก็แวะมาทักทายมาสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มาโอนที่นะครับ เมื่อวานอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ ไปรับโฉนดนะครับ นานๆจะได้มาไลฟ์ที อ่ะก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอ่าถ้ามีอะไรก็ทักทายส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีตอบคำถามทุกท่านนะครับสวัสดีครับ